สวัสดีวันศุกร์นะคะ วันศุกร์แล้ว โอ้ย ตื่นเช้าไปทำงาน บอกเลยว่าไม่ชิน บ่ชินอีหลี นอนหลายก็นอนบ่พอ ตื่นเช้าไปเฮ็ดงาน นอนหลายปานใดก็นอนบ่พอนะคะ กลับมาก็ต้องมานอนเว็นต่อ ตื่นเช้านี่ ตื่นเช้าไปเฮ็ดงานเป็นอิหยังที่แบบ มันล้ามาก แบบเฮ็ดให้ร่างกายล้าคัก ล้าแบบว่า ล้าคักๆ เลยล่ะ คิดเบิ่งว่ามื้อวานกลับไปถึงบ้าน เลิกงาน อาบน้ำเสร็จ กลับไปถึงบ้านกินข้าว กินข้าวนอน นอนเว็น 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง กลับมา ไปข้างนอก ไปกินข้าวข้างนอกตอนแลงอีก ไปกินข้าวข้างนอก กลับมา 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่มหลับ 3 ทุ่มหลับ ตื่นตี 4 คือแบบว่าทำงานตอนเช้าคือร่างกายมันใช้พลังงานหลายมากอะ มันล้ามาก <laughs> นอนเท่าใดก็บ่พอ นี่ขนาดว่านอนเต็มอิ่มมันก็ยังง่วงอยู่ ง่วงอยู่แหม ง่วงอยู่จ้ะ แต่ก็สู้ๆ เนาะค่ะเนาะ มีคนตื่นแต่เช้ากว่าเฮาหลายคน เฮาตื่นตี 4 บางคนก็ตื่นตี 3 ไปเฮ็ดงานนะคะ โอ้ เย็นมือมาก ไป สู้ๆ ทุกคน เราต้องพึ่งตัวเองนะคะ เวลามีปัญหามาไปยืมเงินใครเขาก็บ่ให้ยืมเด้อค่ะเด้อ เราจะต้องมีเงินสำรองไว้นะคะ เวลามีปัญหามา เราจะได้บ่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น เพราะเวลานั้นก็บ่แม่นว่าเขาก็สิซ่อยเราทุกคน เพราะว่าทุกคนเขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ ขยันทำงานเก็บเงินค่ะ